นาราเครปกระเทยวันก่อนที่มาไลฟ์ร้องห่มร้องไห้นะมีน้ำตาบ้างก็ไม่รู้
ครับ ฮะ
ร้องห่มร้องไห้กับคดีที่โดน
เออแต่ผมดูวิธีการร้องของเขาเนี่ยนะ เอ่อถ้าเป็นเล่นเล่นหนังเนี่ยคงคงไม่ได้เล่นอ่ะ ไม่เนียนแบบตีบทไม่แตก
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
เออไปเรียนมาใหม่
นะแต่ร้องห่มร้องไห้จากกรณีที่โดนจับที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไอ้เรื่องผลิตภัณฑ์ที่มันมีสารออกฤทธิ์อันตรายเนี่ยนะคะแล้วก็ร้องไห้และเชื่อมโยงไปถึงเรื่อง อาชีพเรื่องทำมาหากินเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็โยงไปถึงสถาบันด้วย คือคนฟังไลฟ์ก็ฮะยังไงนะ
คือ มันไปเกี่ยวข้องอะไรได้ยังไงก็งงอยู่นะ
เกี่ยวได้ยังไงแต่ก็พูดออกไปแล้วเนี่ยนะคะและก็ทำให้ทางสปปสค่ะเมื่อวานนี้ประธานสปปสคุณอานนท์กลิ่นแก้วศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันไปแจ้งความค่ะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะไปพบกับ ผู้กำกับเลยนะคะแล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดกับนายอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือว่านาราเคปกระเทยกรณีที่ไลฟ์ขอโทษแต่ก็มีบางช่วงที่มีการพาดพิงสถาบันนะคะ ในการไลฟ์ในคืนนั้นเนี่ย เออมันมีบางประโยคที่คนฟังแล้วก็เฮ้ย มันไม่ควรไม่เหมาะและถ้าตีความเนี่ยมันจะทำให้เราตีความเลยเถิดไปด้วยในสิ่งที่เธอได้มีการไลฟ์
ครับ
ระหว่างการไลฟ์ เธอร้องไห้เป็นช่วงๆนะคะจนถึงช่วงหนึ่งได้พูดว่าขอพูดตรงๆจากใจตั้งแต่โดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจากโฆษณาลาซาด้าตนก็เหมือนโดนตัดแขนตัดขาหมดทางทำมาหากินวอนผู้ใหญ่วอนในหลวงให้เมตตาขอทำมาหากินอย่างมีความสุขได้เลี้ยงดูพ่อแม่และตอบแทนสังคมแล้วก็มีบางช่วงพูดหมิ่นเหม่ให้คนฟังเข้าใจสถาบันผิดๆด้วย
อืมนะ คือ
คือบางประโยคฟังแล้วมันทำแม่งทำแม่งอ่ะ
คือหนึ่งเนี่ยในความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันไม่มีต่อกันเลย
ค่ะ
นะคือคุณนาราเนี่ยกำลังจะบอกว่าที่บอกว่าวอนในหลวงให้เมตตาขอทำมาหากินอย่างมีความสุขแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่า
ทุกวันนี้คุณทำมาหากินไม่ได้เพราะเพราะอะไร เนี่ยคือคือคุณคุณขึ้นประโยคแบบเนี้ย
เนี่ย อ๋อ
ทำให้คนเข้าใจได้ว่าอ๋อคุณทำมาหากินไม่ได้เพราะเพราะสถาบันเหรอเพราะไปโดนคดีร้อยสิบสองซึ่งไม่ใช่ไอ้อย่างคดีล่าสุดที่คุณโดนจับเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คุณไปมีส่วนร่วมในการขายสินค้าที่มันเป็นอันตรายและผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะ คุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
นะครับประเด็นคือมันผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เออถ้าคุณมีความสุขแล้ว ยอดขายคุณเยอะคุณโฆษณาแล้วโอ้คุณขายสินค้าได้เยอะคุณมีความสุขเพราะคุณได้สตางค์แต่คนที่เขาซื้อคุณไปเขาหลงเชื่อคุณไปเนี่ยเขามีความทุกข์เพราะเขาอันตราย
อืม อ่า
นะ เรื่องนี้ไม่พูดเรื่องความสุขไม่ความสุข
ค่ะ
พูดเรื่องความถูกต้อง เรื่องหลักกฎหมายและไม่เกี่ยวอะไรกับสถาบันเลยที่คุณโดนจับเนี่ยเพราะคุณทำตำรวจเขาเห็นว่าคุณทำผิดกฎหมายเออคุณก็ไปแก้ข้อกล่าวหาไปสู้คดีไม่ใช่ไปเชื่อมโยงอะไรมั่วซั่วแบบนั้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะ
นั่นแหละ เขาก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยไปให้กับทางตำรวจนะคะ ให้ให้ตำรวจตรวจสอบว่าถ้าพบการกระทำความผิดก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ฮะ
นะคะ